คุณผู้ชมคะตอนนี้เราไม่อาจประเมินผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วที่จังหวัดระยองรอบนี้ได้จริงๆนะคะเพราะว่าถ้าระดับรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังไม่สามารถรู้ตัวเลขชัดๆของน้ำมันที่รั่วออกมาได้การประเมินผลกระทบ ยากแล้วค่ะเราดูชัดๆกันอีกทีนะคะคุณผู้ชมมีการปักหมุดรายงานเรื่องน้ำมันรั่วผ่านทางแอปพลิเคชัน C-site ตลอดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เราซูมเข้าไปที่พื้นที่จังหวัดระยองนะคะจุดนี้ บริเวณโค้งชายหาดตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพก็คือพื้นที่หาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองและนี่เกาะเสม็ดแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่หลายท่านนิยมเดินทางท่องเที่ยวนะคะจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่มีการรั่วของน้ำมันนะคะบริเวณแท่นขนถ่ายน้ำมันในทะเลของบริษัทสตาร์รีไฟนิ่งจริงๆแท่นนี้ใช้ร่วมกันหลายบริษัทแต่จังหวะนั้นบริษัทสตาร์รีไฟนิ่งเป็นผู้รับผิดชอบนะคะจุดที่น้ำมันรั่วคือดาวสีน้ำตาลตรงนี้ค่ะดิฉันวงกลมสีเหลืองให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะนี่คือจุดที่น้ำมันรั่วมีการวัดระยะห่างจากบริเวณชายฝั่งวัดตรงๆเนี่ยค่ะยี่สิบกิโลเมตรเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีการประเมินปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วออกมาในช่วงแรกบอกว่ารั่วออกมา สี่แสน ลิตรแต่ว่าต่อมาอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า สี่แสน ลิตรมันไม่ใช่น้ำมันที่รั่วออกมาตัวเลขปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ลิตรแม้การประเมินลดต่ำลงเรื่อยๆนะคะยังไม่มีความชัดเจนในขณะที่เรื่องเดียวที่ชัดก็คือมีความพยายามใช้สารเคมีกว่า แปดหมื่น ลิตรควบคุมคราบน้ำมันที่มันรั่วออกมาแล้วค่ะแต่มากกว่าผลกระทบของน้ำมันคือผลกระทบจากสารเคมีตัวนี้แหละน่ากังวลนะคะที่ผ่านมาคนท้องถิ่นและชาวประมงพื้นบ้านระยองช่วยกันเฝ้าระวังภัยมาโดยตลอดยาวค่ะชายหาดระยองยาวตรงนี้เขาก็เฝ้าระวังกันมาตลอดตั้งแต่ปีห้าหกถึงปีหกห้า เก้าปีมาแล้วนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีความพยายามขยับจากคนในพื้นที่หมุดสีส้มตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพปักหมุดรายงานเข้ามาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะสามกุมภาพันธ์วันนี้ค่ะ เป็นภาพของกลุ่มชาวประมงเรือเล็กกว่าสิบกลุ่มแล้วก็ชาวบ้านร้านค้าต่างๆรวมตัวกันค่ะเพื่อที่จะหารือว่าจะหาข้อสรุปในการเรียกร้องฟื้นฟูเยียวยาอย่างไรให้เที่ยงธรรมและยั่งยืนไม่ใช่ฟื้นฟูตัวเขาที่เป็นชาวประมงหรือพ่อค้าแม่ค้านะคะแต่ฟื้นฟูให้กับระบบนิเวศอย่างเป็นธรรมนี่คือข้อเสนอที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะยังคงต้องหาทางคุยกันต่อแต่อย่างไรก็ตามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราเห็นภาพของชาวประมงและคนในพื้นที่พยายามที่จะปักหมุดรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะลองชมภาพนี้ค่ะเราย้อนเหตุการณ์ไปสามวันหลังจากที่เกิดเหตุน้ำมันรั่วคุณสันติศรีมันตะลงพื้นที่ไปกับเรือประมงขนาดเล็กในพื้นที่ค่ะ ไปยังจุดที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่รั่วนะคะคุณสันติรายงานว่ายังพบคราบน้ำมันลอยตัวอยู่ห่างจากฝั่งราวหกกิโลเมตรในวันนั้นยี่สิบแปดมกราคมก็คือศุกร์ที่แล้วเนี่ยค่ะลอยห่างจากฝั่งราวสักหกกิโลเมตรแต่ปรากฏว่าเช้าอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเพียงคืนเดียวข้ามคืนเท่านั้นนะคะคราบน้ำมันที่ลอยห่างจากฝั่งหกกิโลเมตรซัดเข้าหาฝั่งอย่างรวดเร็วไปขึ้นเกยฝั่งที่ชายหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองก็คือบริเวณจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมนึกภาพนะคะคือวันที่ยี่สิบแปดยังเห็นคราบน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะแต่เช้ารุ่งขึ้นซัดเข้ามาแล้วที่บริเวณชายหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองตรงนี้ค่ะซูมให้ดูใกล้ๆได้รับผลกระทบและมีความพยายามในการขุดซับแล้วก็ดูดออกมาเพื่อที่จะฟื้นฟูชายหาดนะคะแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้เองค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมชมภาพบริเวณตรงนี้ หาดบ้านเพซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเกาะเสม็ดและมันอยู่โค้งคนละฝั่งกับหาดแม่ลำพึงนะคะแม่ลำพึงอยู่ตรงนี้มันมีแหลมกั้นอยู่ไปที่บ้านเพค่ะ ลองชมภาพที่บ้านเพเมื่อวานนี้ล่าสุดค่ะ มีการปักหมุดรายงานจากชายหาดบ้านเพนะคะนี่คือภาพที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมภาพนี้คุณณรงค์รายงานว่าเมื่อเช้าเมื่อวานนะคะพบคราบน้ำมันที่หาดบ้านเพ ยังมีคราบเป็นตะกอนสีดำบนชายหาดเนี่ยค่ะสังเกตในภาพนะคะ นอกเหนือจากตะกอนสีดำคุณผู้ชมเห็นเขียวๆไหมคะ อันนั้นหญ้าทะเลค่ะเป็นแหล่งอาหารของพยูนก็เกยตื้นที่หาดบ้านเพจังหวัดระยองเหมือนกันนะคะจุดนี้ที่บ้านเพยังคงต้องรอการตรวจสอบแล้วก็เก็บกู้จากผู้ที่เกี่ยวข้องวิเคราะห์กันอีกทีว่ามันใช่คราบเขม่าน้ำมันเดียวกันกับต้นเหตุที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้หรือไม่ แต่อย่างไรที่รายงานทั้งพิกัดและภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็นตัวอย่างการเฝ้าระวังแล้วก็จับตาผลกระทบต่อระบบนิเวศของชายหาดที่จังหวัดระยองนะคะไม่ใช่แค่คนระยองที่จะเฝ้าระวังเรื่องนี้ค่ะวิทยาศาสตร์ภาคพลเมืองช่วยให้ข้อเท็จจริงปรากฏได้นะคะคุณผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรายงานสถานการณ์น้ำมันรั่วที่ระยองได้ค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแบบนี้ค่ะเข้ามาปักหมุดรายงานผ่านทางแอปพลิเคชัน C-site ของ ThaiPBS ค่ะ